เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแม่ ทำไมเจอล่ะ
โอ้ก็ แม่ก็โพสต์ไว้ก็โพสต์กันรู้จักกันก็ทักมาบอกกันเนี่ยเขาอยู่วัดวัดสังฆรามหรือวัดอะไรวัดหอระฆังอะไรเนี่ยลูกเขตสรรบุรีเนี่ยลูก
ถ้า น้องจะไปหาเขาให้ไปแถวเส้นวัดหอระฆังแล้วก็ไปถามบ้านลุงเงาะ
บ้านลุงเงาะ
รถตีดิน
บ้านลุงเงาะอะไรนะ
รถตีดินค่ะ
รถตีดิน
ภารกิจตามหาพ่อให้พี่แพร หลังจากเบาะแสที่เรามีพาไปเจอทางตัน ตอนนี้กลับมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งจากบุคคลที่เราฝากฝังให้กระจายข่าวในชุมชนครับ ต้องลุ้นกันว่าปลายทางจะมีคำตอบและบทสรุปยังไงให้เรา ภารกิจวันนี้จึงเริ่มจากตามหาพ่อเงาะครับ
แม่จ๋าบ้านตะเงาะรถตีดินอยู่ตรงไหนอ่ะ อยู่ทางนู้นเหรอ ร้านก๋วยเตี๋ยวตะโม่
สวัสดีจ้า อันนี้บ้านพ่อเงาะอยู่ตรงนี้ไหมจ๊ะ
ซอยนี้แล้วก็บ้านหลังเนี้ยมองเห็นเนี้ย
สแลนเขียวเนี่ยนะ
จ้าจ้าจ้า
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะแม่
ค่ะ
ครับ
ยังไงมีคนนั่งมีคนนอนอยู่
มีคนนั่งอยู่
อ๋อนั่นไงอุ้ยตะเงาะหรือเปล่า สวัสดีค่ะ
พ่อสวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ พ่อหนูชื่อเต้ยนะ หนูชื่อเต้ย อันนี้พ่อเงาะหรือเปล่า อ๋อพ่อเงาะโอเค
เจอแล้วครับพ่อเงาะพยานปากสำคัญผู้เป็นความหวังของอีเต้ยอีจัน หวังว่าข้อมูลจากแกจะนำพาให้เราไปเจอพ่ออนิรุทธได้นะครับ
เขาชื่ออนิรุทธแย้มขวัญน่ะ
อ่า เยอะ
เอ่อ พ่อพอรู้จักไหมคนชื่อ
เยอะ ไม่รู้จักนะแต่ได้ยินชื่อไวๆเหมือนกัน
อ้าว
อ้าว
พี่พี่คนละ คนละพ่อ
เป็นพี่คนละพ่อกัน อ๋อ แต่แม่เดียวกันอย่างเงี้ยเหรอครับ
แม่เดียวกันนะ
อ๋อ หมายถึงพ่อรู้จัก
ไม่ไม่รู้จักแต่ได้ยินเที่ยวเดียวเลยต้อง ไม่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
แล้ว แล้วทำไมพ่อถึงรู้ว่าเขาเป็นพี่คนละพ่อล่ะ
ก็นามสกุลเดียวกันนึกว่าเขาก็เข้าไปจากนี่ไปตั้ง พี่สาวเขาก็ตายแล้ว
อ๋อ พ่อ พ่อรู้จักพี่สาวเขาด้วย
พี่สาวก็อยู่ที่นี่ด้วยกัน
อ๋อ
ยกให้ไปอยู่บ้านจัดสรรเหลือแต่หลานคนเดียวเดี๋ยวนี้
แล้ว ครับผม คนที่ชื่ออนิรุทธนี่ พ่อรู้ข้อมูลมากน้อยเกี่ยวกับเขามากแค่ไหน
ไม่รู้ไม่รู้จักหรอก
ไม่รู้จักเลยเหรอ
เออเออ
รู้แค่ว่ามีอนิรุทธแย้มขวัญเป็นพี่น้องคนละพ่อ
เออเออ เออ
เอาล่ะสิครับ ความหวังที่เต็มเปี่ยมของเราตอนนี้แทบจะดับวูบลงอีกครั้ง แต่อีเต้ยยังไม่ถอดใจนะครับ ลองตั้งสติไล่เรียงกันใหม่ แล้วค่อยๆถามดูอีกครั้ง เพื่อเราจะได้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับพ่ออนิรุทธมาประกอบเป็นรูปเป็นร่างได้
พ่อชื่ออะไรพ่อของอนิรุทธอ่ะคุณพ่อรู้ไหม
พ่อไม่รู้อะ
แล้วคุณแม่ชื่ออะไรครับ อันนี้แม่เดียวกันใช่ไหม
แม่เดียวกัน
แม่ชื่ออะไรอะครับโทษที
<laughs>
คุณคุณคุณแม่ของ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 พ่ออนิรุทธเนี่ยชื่ออะไรอะครับคุณพ่อ
อย่าที่เตรียม
ยายเจียมยายเจียม
นามสกุลอะไรพ่อแย้ม
นามกุ นามสกุลก็ใช่นามสกุลพ่อแต่นามสกุลเดิมเขาไม่รู้ชื่ออะไร
อ๋อ
อืม
ยายเจียมแย้มขวัญเงี้ยเหรอ
พี่สาวของพ่ออนิรุทธชื่ออะไรครับที่พ่อบอกเสียไปแล้ว
ชื่อเอออืมก็จะลืมชื่อของแก่เลยก็แก่เหมือนกันแล้ว
อืม
นี่อืมชื่อปลิก
ยายปริก
เนี่ย
ยายปริกมีมีใครแย้มขวัญอีกไหมครับแถวนี้นอกจากพ่อ
แย้มฟัน นี่เหลือคนเดียว
พ่อเงาะอ้าว
เหลือคนเดียว
อ๋อ
เหรอต้นตระกูลแย้มขวัญอย่างเงี้ยเหรอครับ
อ่าอ่าเหลือคนเดียว
กลับไปหาปอนกอีกทีหนึ่งได้ไหม
อืม
พ่อเงาะก็พยายามช่วยเราเต็มที่นะครับ แต่ด้วยวัยกว่า แปดสิบ ปี ความจำจึงมีข้อจำกัด ตอนนี้เราจะลองกลับไปที่ทะเบียนราษฎร์อีกครั้ง เพื่อตามหาพ่ออนิรุทธจากความสัมพันธ์เครือญาติที่ได้ข้อมูลจากพ่อเงาะนะครับ
ปั๊ว
อ่า
ตายแล้ว
ใช่ตายไปแล้วเขาบอก
สรรคบุรีจริงด้วย
อืมใช่
อ่าใช่แล้วเนี่ย
อันนี้อันนี้พ่อเขาชื่อผิวแม่ชื่อเจียม
พ่อชื่อผิวเหรอ
พ่อชื่อผิวแม่ชื่อเจียมใช่ไหม
ไม่มีเลย มีใครอีกวะเนี่ย
แต่อันนี้รุด
อุตส่าห์ไปหาตะเงาะแย้มขวัญมาเจอ
ไม่มีแล้วอะปอ
เขาแจ้งบ้านเลขที่เขายังแจ้งไม่ถูกเลยหนู
ใช่
เออเขา
เฮ้ยแต่ว่าเขาแจ้งแจ้งชื่อพี่พี่สาวของตานิรุตเนี่ยถูกอยู่เนี่ยเต้ยควรไปเจาะที่ไหนต่อได้บ้างปอครับ
เยปลิก
ก็คนนี้เป็นคนที่ว่าแก่เก่าแก่สุดที่จะให้ข้อมูลเราได้แล้วใช่ปะล่ะ
ใช่ นางปริกก็ตายไปแล้ว
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่
ตอนนี้ถึงทางตันครับ ข้อมูลเชื่อมโยงความสัมพันธ์เครือญาติสาวไปไม่ถึงพ่ออนิรุทธ แต่ในขณะที่เรากำลังจนปัญญาหาทางไปต่อไม่เจอ จู่ๆก็มีเสียงสวรรค์จากพี่เจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งที่นั่งเงียบอยู่หน้าคอมนานสองนานแล้วครับ
อ่าตอนนู้นเขาอยู่สิบสี่ทับสามอันนี้ หมู่สิบสอง
สิบสี่ทับสามลองพิมพ์มาดิ
หนูไล่ตั้งแต่สิบสี่ทับหนึ่ง
เออเออเออ
สิบสี่ทับสามไม่ไม่เมื่อวาน
แล้วเขาว่าย้ายไปที่ไหนสิบสี่
อืม
ใช่ตรงนี้ปะหนูว่าใช่นะ
นี่เขาเขียนอย่างนี้นี่ชื่อเขาอะ
ขอย้ายไว้หน่อยนี่นะคะตรงนี้
สิบสี่ทับสามหมู่สิบสอง
สามโมงสิบ
ดงคอน
แต่ว่าเขาย้ายไป หมู่สิบเจ็ดทุ่งโพ พิมพ์ชื่อ
วาย
ไว้ไว้เดี๋ยวนะ
ทำไมเจออ่ะคุณพี่
ก็ไล่ตั้งแต่สิบสี่ทับหนึ่งไปเรื่อย
ที่ไร่ตำบลอะไรอะครับพี่
ดงโคน
อ๋อ
หรอ
มันไม่ได้อยู่ห้วยกดไง
เราเข้าใจมาเสมอว่าห้วยกรดใช่ไหมตำบลห้วยกรด เพราะว่าเขาเขียนห้วยกรด
อืม นี่ไงอนิรุต
นั่นไง อุ้ยอายุหกสิบสี่
เป๊ะเลย
เป๊ะเลย
นี่นั่นนี่ให้เขา
ๆสิบปีก็หาเจอตี
อืม
หุยปังมากคุณพี่ จริงเหรอ ปลอมอ่ะ ปลอมมากเลยอ่ะ
แค่ระบุตำบลผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ จากที่มืดแปดด้านตอนนี้เราพบเบาะแสแล้วล่ะ ด่านตามหาผ่านพ้น ด่านต่อไปคือใจคน การไปเจอพ่ออนิรุทธครั้งนี้ไม่รู้ว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไงกับเรื่องราวที่ไม่อาจรับรู้มาก่อน เอาใจช่วยอีเต้ยอีจันและพี่แพรในตอนต่อไปนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจลวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้